World Heritage Heritage อ่ะยังไงดีพี่นะครับ เดี๋ยวน้องออกมานะครับ รอถามชื่องานจากน้องได้น้องจะบอกอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เตรียมถามชื่องานจากน้องได้เลยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจน้องชายของคนนี้ด้วย ปรบมือดังๆต้อนรับตั้มวราวุธครับ
สวัสดีครับ ในคืนเหงาคนหนึ่ง นั่งรอใครที่จะเข้าใจ มาเป็นเพื่อนดูหนังเป็นเพื่อนฟังเพลงไกลๆ แบ่งปันทุกข์และสุข พูดคุยอย่างที่มีหัวใจ แต่ว่าคนคนนั้น จะได้เจอกันวันไหน มอง ปฏิทินที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่ มองคนรักเขาเดินเคียงไกล ฉันคงได้แต่มองอยู่ตรงนี้ ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอตรงนี้เขาอยู่ ตรงไหน ใครที่แสนว่างเปล่า ทุกคราพยายามเข้าใจ แต่ว่าในวันนี้ ข้างในกลับทนไม่ไหว มองปฏิทินที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่ มองคนรักเขาเดินเคียงไกล ฉันคงได้แต่มองอยู่ตรงนี้มีใครบ้างไหมยกมือหน่อยใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน คือใครที่เกิดมาคู่กับฉันใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้สักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอตอนนี้เขาอยู่ ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหม ไหนใครในที่นี้นะยังโสดอยู่ส่งเสียงมาหน่อยสิจ๊ะ ดีมากแสดงว่าต้องหัวอกเดียวกัน ใคร คือคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอคนนี้เขาอยู่ที่ไหน และใครที่รอ วันนี้ เขาอยู่ตรงไหนครับผม ตรงไหน ยกมือขึ้นมาได้นะครับบอกรักกันสูงๆตรงนี้ ขอบคุณมากนะครับโหไม่นะฮะดีครับผม มากับพ่อเหรอครับเนี่ย คุณพ่อโอ้ยพ่อหลวงพ่อหลวงของเรา นะครับผมพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าวันนี้ต้องบอกว่า เพลงแจ๊สนี่ก็เป็นเพลงที่เอ่อเป็น ทางดนตรีที่พ่อพ่อหลวงของเราทรงถนัดเหมือนกันนะในการเป่าแซกเนาะ ไม่ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา วันนี้เรามีความสุขกันดีกว่านะ อ่าฮะก็ เมื่อกี้พี่โดมนะฮะคุณจารุวัฒน์นะครับผมได้ขึ้นมาร้องเพลงตอนแรกคิดว่าเอ๊ะอยุธยาเป็นเมืองช้าง ป่านนี้น่าจะเก็บเข้าคอกกันได้แล้ว ยังปล่อยออกมาร้องเพลงอีก นะครับผมบอกให้ผมพูดชื่องาน จริงๆต้องต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับคุณป้าครับผมเขาก็เลยมักจะแกล้งให้ผมพูด เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ พเนียด ช้างคือต้องเข้าพเนียดถ้าคอกก็จะเป็นพวกวัวพวกอะไรนะ ซึ่งซึ่งตอนนี้ผมควรไปอยู่ในนั้นนะเนาะ ว่าไม่รู้อะไรเลยอ่ะโอเค ชื่องานนะครับผมมีใครรู้ชื่องานบ้างไหมฮะ มีใครรู้ไหมฮะ Jazz in the World Heritage นะครับผม ยิ่งใหญ่อลังการที่สุด นะครับผม ถามว่าพูดได้แปลได้ไหม ได้สิครับผมเปิดติดมาเมื่อกี้นี้ฮะ เขาบอกว่าแจ๊สในความทรงจำ แจ๊สในความทรงจำหลายคนเป็นยังไงไม่รู้ สำหรับผมนะฮะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยแจ๊สชวนชื่นเลยครับผม แหมคุณป้ากรี๊ดดังแฟนเพลงนะฮะ คนต่อไปที่จะขึ้นมาครับผมก็เป็นคนที่ตอนนี้นะครับหัวใจกำลังค่อนข้างดีมาก เพลงต่อไปที่เขาจะขึ้นมาร้องนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างขัดแย้งกับเวลานี้มาก ระยะทำใจไม่รู้ทำใจอะไร ถ้าอยากรู้เขาจะทำใจอะไรนะครับผมพอเขาร้องเสร็จถามเขาสิครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพี่ชายของผมครับพี่กันนภัทรครับผม
จะสุขสบาย ในหลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง เฝ้าทำชีวิตเฝ้าคิดได้ย้อนใจ โลกไม่หมุนเพียงใดหัวใจอย่าคลางเกรง ชีวิตเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง อย่ายึดกลัวเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ใครในที่คงมีหวังอยู่ อย่าพูดนานาพาลบหลู่ ยิ้มแล้วไม่ใจสู้เพลงไป ทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไว้ จะส่งความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เอาแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เป็นคนจะจนหรือดี ลายมือที่คงมีหวังอยู่ อย่ามัวมันมาผ่านลบหลู่ ยิ้มไปใจสู้ประเทศไทย สร้างความดีให้มีจิตโสภา สร้างความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะส่งความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เราได้ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เราได้ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เราได้ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โก้ขอบคุณวงทากิชิแบนด์ด้วยครับผม
ครับผม นะฮะ
สุดยอดเลย
และนี่คือเพลงพระนิพนธ์นะครับผมยิ้มสู้นะครับก็เป็น
โอ้โห ครับ
ครับ
เพลงที่ต้องบอกว่าได้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ
ต้องครับ
ใช่
ของในหลวงเราจริงๆนะครับผม
ใช่แล้วก็ความหมายของเพลงนี้ก็เป็นกำลังใจนะให้ให้คนเราได้ยิ้มสู้กันต่อไปนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ผม
เอาละวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่ง
ครับ
บรรยากาศวันนี้รู้สึกได้ว่าอบอุ่น
ครับผม
แล้วก็น่าจดจำ
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
ผมว่าจดจำด้วยสายตาด้วยด้วยความความทรงจำเดียวมันไม่พอ
ครับ
ใช่
ถ่ายรูปกันดีกว่าพี่
บันทึกภาพกันดีกว่า
ผมขออนุญาตเซลฟี่กับทุกคนได้ไหมครับขออนุญาต
เซลฟี่
เอ่อรบกวนไฟ
มีไฟไหมครับเปิดเปิดไฟหน้าเลย
สองสองดวงนี้ดับลงนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับผม
แหมรู้ว่าสีโพธิ์ดำมาเตรียมมาเยอะเลยนะฮะไฟ
ตัวจริงตัวจริงไม่เห็นดำเลยเนอะ
อ่า ฮะ
อย่าโบกมือนะครับตีมือนะครับครับผม
มาเซลฟี่ดีกว่า
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวผมจะ
มา
ทุกคนยิ้มสู้นะครับยิ้มสู้
เอาทุกคนยิ้มสู้ครับ
เซลฟี่ทุกคนนะฮะ
ยิ้มสู้กล้องไว้
เห็น
พี่ลงมานี่พี่ลงมานี่
เห็นทุกคนน่ะ
มีเปิดไฟไหมเปิดไฟได้ป่ะครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูในไอจีผม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ทุกคนได้ครับ
ได้อยู่ครับ อ่ะยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
หนึ่งสองสามยิ้ม โอเคใช่
โอเค
หน้าพวกเราใหญ่มากจริงๆครับ
นะครับผม
ครับผม
นะฮะ ไม่เห็นใช่ป่ะ
เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเอาฝั่งนี้บ้าง
เอานี้บ้าง
โอ้
คนเรานะ ไม่เห็นก็โวยวายกัน ต้องให้เห็นทุกคนนะครับ
พี่
มามา
ผมย่อไปไวกางเกงผมจะขาดเลย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ก็มันมืดไงที่รัก ขอบคุณครับผม
โอเค
ขอโทษที่ผมบังนะครับ
นะอะไรนะ
ท่านโทษนะครับถ่ายกันเองเถอะครับผมนะ
ใช่ นะฮะ
เอาถ่ายกันถ่ายด้วยกัน
เกรงว่าวันนี้จะไม่ได้แล้วฮะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ก็ได้ถ่ายด้วยกันก็ได้
ถ่ายได้
ไม่อยากจะบอกว่าทุกรูปที่มีการถ่ายเกิดขึ้นในงานนี้นะครับ
ตรงนู้นประท้วงอะไรครับตรงนู้นน่ะ
ครับ เขาเอาอะไรเอาอะไร
อ๋อมีซ้ายก็ต้องมีขวาพี่
ให้ให้ลงให้ลงไปก่อน
ผมมาลงได้แต่ผมขึ้นไม่ได้นะครับ
ถ่ายรูปเหรอครับ ขอไฟให้
ขอไฟได้ไหมครับสาดลงไป
กลุ่มที่โวยวายหน่อยฮะ
พี่ บอกตรงนะ เราจะทำอะไรกันก็ได้เกรงใจคุณอาด้วยถือซอรอแล้ว
โอเค
คุณอานั่งนั่งรอ
โอเค
มีกล้องด้วย
ว่าเออเมื่อไหร่จะถ่ายรูปกันเสร็จวะ
อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วอุ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่ะผมถ่ายถ่าย ถ่ายแล้วโอ้ยสวยสวยเลยเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งไลน์ให้นะเดี๋ยวส่งไลน์
ไม่เพราะไม่ไม่งั้นอะ
ทุกรูปที่ถ่ายในงานวันนี้นะครับผมจะเห็นได้ในแฮชแท็กคืออยากให้ทุกคนเนี่ยที่ถ่ายรูปพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้มีโอกาสได้บันทึกภาพบรรยากาศในงานวันนี้นะฮะ
ครับ ทุกภาพในงานนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่โพสต์ลงใน ไอ จี เนี่ย
ครับ
มันจะดีมากถ้าเกิดรวบรวมกันเป็นแบบว่าสามารถเข้าไปหาดูได้ง่ายๆ
อ่า
ครับ
ติดแฮชแท็กด้วยนะครับ
แฮชแท็กว่าอะไรครับตั้มครับ
Jazz in the world heritage
อาจจะฟังแล้วสะกดไม่ถูกนะฮะโดมอีกทีหนึ่งย้ำย้ำ
มีมีชื่องานอยู่นะครับ Jazz in the
อ่าตรง นี้
In the world
World Heritage นะครับหรือว่า
ครับ
Jazz แห่งความทรงจำก็ได้
เป็นสองแฮชแท็กนะครับผมภาษาอังกฤษอันหนึ่งแล้วก็ภาษาไทยอันหนึ่ง
ครับผม
อย่า
นะครับ
ครับ
ลืมนะครับพิมพ์แล้วก็ลงแคปชั่นนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยจะได้เข้าไปดูรูปพวกเราจะได้เข้าไปกดไลค์ด้วย
ถูกต้อง
นี่โอเค ตั้มยังไงดีล่ะ
ครับ เอาที่นะครับผม ผมไม่รู้ว่า inner ของคุณอาเขาเป็น inner อะไรแล้วตอนนี้
เอาเป็นว่า
พวกเราขอตัวแล้วเดี๋ยวฟัง
เดี๋ยวเจอพวกเราใหม่
ครับผม
ครับเดี๋ยวกลับมาอีกครับผม
นะครับผม เจอครับ
ครับผม
หลับครับใครหลับครับไม่มีนะ
คนหลับเขาจะคนหีลับเขาจะตอบได้ไงล่ะ
ไม่ม
เออ
ตอบไม่ได้อยู่แล้ว
ใครหลับยกมือขึ้นนะไม่ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรา มาในนามสีโพดำเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือเป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสมาร่วมงานใน คอนเสิร์ต Jazz
In the world
Jazz in the
พี่อยู่
in the
world.
ตั้งใจให้ดี
world
Jazz in the World Heritage
in the world นะครับผม
ครับ
Yes.
ก็
Jazz in the world heritage
ยาวยาวยาว
คือแจ๊สในดวงใจ
ใช
ครับ
ครับ
นะครับผมเป็น
่
ผม
ดวงใจของพวกเรานะครับก็สิ่งหนึ่งที่ ที่ทำให้นึกถึงเพลงแจ๊สหนึ่งอย่างก็คือ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับที่เราทำให้เรานึกถึง
ครับผม ก็เลยมีหนึ่งเพลง
อย่าสิอย่าสิ
ก็เลยมี
เพราะว่าพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพในการทรงประพันธ์บทเพลงต่างๆนะคะที่
ครับครับ
หลายๆคนได้ฟังกันในวันนี้ด้วยแล้วก็หลายๆเพลงด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็วันนี้ อยากจะร้องเพลงที่
เรา
ร้องถึงพระองค์ท่าน
ใช่ครับผม
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นเพลงที่เชื่อว่าทุกคนรู้จักและน่าจะร้องกันได้อยากให้ช่วยกันร้องสำหรับเพลงเพลงนี้นะคะ
ครับ
ในหลวงของแผ่นดินค่ะ มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางความมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มอง พระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็น หลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวง ของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยด น้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่ อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ของแผ่นดิน หล่อรวมให้เป็นดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่าน ในหลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะ ไม่ลืม
อยู่ในการที่ ยัง นึกถึงพวกท่านเสมอนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนยังคง ซาบซึ้งในสิ่งที่พวกท่านได้ทำให้กับคนไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ ผมจะบอกว่า ผมเองและผมเชื่อว่าทุกคนคนไทยทุกคนนะฮะภาคภูมิใจนะครับที่ได้เกิดบนแผ่นดินไทยแห่งนี้นะครับบนแผ่นดินที่มีพระมหากษัตริย์ที่ ประเสริฐที่สุดในโลกนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่า บางครั้งเราอาจจะลืมบางครั้งเราอาจจะลืมนึกถึงสิ่งที่เรา มีอยู่ในทุกวันสิ่งที่เรามี ความสุขในทุกวันสิ่งที่เรา เอ่อ ทำให้เรามีวันนี้ได้บางครั้งเราอาจจะลืมนึกถึงสิ่งเหล่านั้นไปนะครับผมจนบางทีเนี่ยวันที่เราสูญเสียสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะฮะ เราจะมา นึกเสียใจทีหลังว่าทำไมวันนั้นวันที่เรามีเนี่ยเราไม่เราไม่ ทำเราไม่
เราไม่ทำ
ดี
อืม
เต็มที่ที่สุด
ที่สุด นะครับก็
ค่ะ
มีหนึ่งเพลงครับเป็นเพลงที่ผมจะให้ทุกคนได้ เห็นคุณค่าในสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เราที่เรามีทุกวันนี้ได้ที่เราสามารถหายใจอยู่บนโลกใบนี้ได้ที่เราสามารถ มีทุกวันนี้ได้นะครับเพลงนี้มอบให้กับคนไทยทุกคนนะครับ ไม่เคยครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
ไม่เคยรู้ว่ารักที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน แค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย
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 จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม
<laughs>
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โน้ตด้วยครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับสี่โพธิ์ดำนะฮะ
สวัสดีครับ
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 ว่า
คอนเสิร์ตสี่โพดำตอน Black Magic มนต์ดำ
โอ้ทำไมชื่อสั้นๆนะฮะ ชื่อน่ารัก เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ไปยังไง
ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คงต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้ก็
ครับ ครับ
ถือเป็นงานที่เพลงเนี่ยเป็นภาษาสากลอยู่แล้วทุกคนได้เข้าใจได้เพลิดเพลิน
ครับ
แล้วก็ได้มีความสุขไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่พวกเราเองก็มีความสุข
ครับ
คนดูมีความสุขพวกเราก็มีความสุขเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับผม
ใช่ครับ
ขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งสี่โพธิ์ดำครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหสวยงามวันนี้หลากหลาย
เขาเป็นรุ่น
หลากหลายกรุ๊ปจริงๆ
แบบเป็นรุ่นลูกซึ่งแบบแต่ละคนก็มีความสามารถเฉพาะตัวนะฮะแต่พอเขาแพ็คสี่แล้ว